อืม อร่อยไหม อ่ะ อร่อยอร่อย อ่ะกินลูก แห้งชอบกินนมอัดเม็ด แห้งแห่งเมืองจำลองอ่ะ อ่ะ โอ้มีทวงนมอัดเม็ดแม่ด้วย อ่ะ อร่อยอร่อย อ่ะลูกอ่ะ เออ เดี๋ยวแบ่งให้ Snowwhite ด้วยหรอก โอเคนะ แม่ป้อนลูกเอ้ยอร่อยอร่อย โอ้เคี้ยวมั่งสิลูกจะได้ได้รสชาติลูกดูดูหน้ายิ้มหมาหน้ายิ้มอะไรอะจุยอะจุย อะจุย อุ้ยเข้าปากแล้วก็กลืนเลยลูกอะเคี้ยวหน่อยจะได้อร่อยอร่อยลูกอ่ะอ่ะเอามามาให้ลูก อุ้ยดูดูยิ้มดูยิ้มโอ้ยดีใจกินนมอัดเม็ดจุยอะจุย เอ้ยลูกอ่ะ นมอัดเม็ดโอ้ย Snowwhite บอกหมาม่าอร่อยจังเลยค่ะ อ่ะลูกอ่ะ อร่อยไหมคะโอ้ยเคี้ยวมั่งลูกอะจุยอะจุย เอ้ยพี่แห้งก็กินหมดถุงเลยเนี่ยอ่ะอ่ะลูกอันเนี้ย ลูกค้าอ่ะลูกค้าเอ้ย มีแท่งกัดเล่นให้หนูกับน้องคนละอันอันแน่นี่นี่ดูจะเอาไปทั้งถุง <laughs> เอาเปล่าแห้งเอาเปล่าเอามาก็ให้อ่ะ เอามาให้อ่ะ ให้แห้งอันหนึ่ง เอออ่ะ Snowwhite เอาไหมคะ Snowwhite หมามาให้ลูกอ่ะ เอามาให้ลูกอ่ะเออลูกลูกหมาของแม่อะจุยอะจุยนี่ตุ๊กตา <laughs> หมามาซ่อมให้แล้วค่ะ <laughs> ตุ๊กตาหมามาซ่อมให้แล้วนะคะ เอ้ยน่ารักจังเลยเล่นตุ๊กตานะคะอะจุยอะจุย อะจุยอะจุย <laughs> ลูกสาวแม่ พี่แห้งหมามาให้ลูกเออพี่แห้งหิวอะกินขนมก่อนสองแท่งน้องไว้ไม่กินแห้งป่ะแม่ให้ <laughs> แม่ให้ Snowwhite ค่ะระหว่างรอกินข้าว